สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวชนัญธิดาสอนเลิศชื่อเล่นชื่อว่าเกตค่ะ อยู่ชั้นม.5/18 เลขที่ 38 ค่ะ วันนี้นะคะเกตก็จะมาทำวิธีการปักชำต้นไม้ค่ะ ซึ่งต้นไม้ที่เราจะนำไปปักชำนะคะ ก็คือต้นใบหม่อนค่ะ งั้นเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ ทุกคนคะนี่คือต้นหม่อนนะคะเอาดินมาใส่อย่างนี้แล้วก็จะ ปักเข้าไป เสียบไปชึบแต่ว่าเราขอใส่ดินไปก่อนนิดนึง ตอนนี้นะคะ เกดอยู่พิบูลนะคะครู แต่ Happy New Year ครูนะคะ รดน้ำใส่ ต้นไม้น้อยของเราค่ะ ใช่ค่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาทำอีก2ต้นนะคะ ก็อันนี้ต้องใช้เวลาประมาณ 5-6 วันนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นอาทิตย์หนึ่งก็แล้วแต่ใบมันก็จะแตกมานะคะ ได้แล้วนะคะ3ต้นทีนี้เราก็จะหาฝาหาอะไรมาคลุมไว้ให้แบบว่าน้องเขาเจริญเติบโตได้ในภายภาคหน้าค่ะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดเก๊ก็ขอโทษด้วยนะคะ ขออภัยคุณครูด้วยค่ะ ขอบคุณที่รับชมแล้วฟังแล้วก็สวัสดีค่ะ